The pain with liquid courage, liquid courage. I lick the scourge, lick the scourge. You know what I've been through. It feels like there's no use, but I won't be happy too. Maybe 2020.
สวัสดีค่ะ sherrypim ค่ะ ก็มาเจอกันในลุคที่อาจจะแปลกตานะคะ เพราะว่าเชอรี่ตัดหน้าม้า แล้วก็ผมสีส้มจี๊ดจ๊าดกลับมาที่คลิปนี้ของเราก่อน คลิปนี้เนี่ยเชอรี่ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของผมเนี่ยแหละนะคะ ถ้าใครได้ติดตามหรือว่าได้ดูคลิปของเชอรี่มาบ้างเนี่ยจะรู้ว่าเชอรี่เนี่ยทำสีผมมาบ่อยมาก แล้วก็มีช่วงนี้เนี่ยช่วงที่ผ่านมานี้นะคะ ที่เชอรี่เนี่ยไม่ค่อยได้ทำอะไรเกี่ยวกับผมเลย คือพักผมไปนานมาก วันนี้เนี่ยก็เลยจะมาเล่านะคะว่าแบบทำไมถึงพักผมไประหว่างที่พักผมไปเนี่ยเชอรี่ได้ใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ ในการบำรุง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบทำสีผมหรือว่ามี plan ที่จะทำสีผมเนี่ยต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยค่ะ โอเคเชอรี่จะขอเริ่มด้วย footage นี้ นี่คือสภาพผมของเชอรี่นะคะ ช่วงที่พักผมไปนะ ไม่ฟอกผมมานานมากๆ นานขนาดไหนสังเกตได้จากโคนผม คือไม่อยากเรียกว่าโคนผมแล้วอะเพราะว่ามันยาวจนแบบจะครึ่งหัวอยู่แล้วอะเรียกโคนผมมันก็ยังไงอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร จนถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันนานเกินไปแล้ว มันทำให้ช่องอะร้าง บวกกับว่าตัวเชอรี่เองอะเป็นคนที่เบื่อง่าย แล้วก็ชอบทำสีผมมากๆ คือคันไม้คันมือมากอยากทำผมก็อดทนจนมันทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ฉันจะฟอกโคนผมละ แต่ก่อนจะฟอกถ้าใครเคยดูคลิปเชอรี่เนี่ยจะรู้ว่าเชอรี่อะย้ำบ่อยมากว่าเราต้องเช็คสภาพผมของตัวเองให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็มาเช็คอีกทีหนึ่งณตอนนั้นเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่ได้อะช่วงกลางผมจนถึงปลายผมของเชอรี่เนี่ยคือผ่านการฟอกมาแบบบ่อยมาก บ่อยจนเลิกนับไปแล้วอะช่วงกลางจนถึงปลายเนี่ยคือมันค่อนข้างแห้งนะคะ แล้วก็มีความกรอบๆนิดนึง มีแตกปลาย แต่ว่ายังดีที่มันไม่ถึงขั้นว่าแบบเละหรือว่าขาดคามือ อยู่ในจุดที่เรียกว่าเสี่ยงก็แล้วกัน เราฟอกแค่โคนผมก็จริง แต่ด้วยความที่ว่ากลางผมจนถึงปลายผมของเชอรี่มันสว่างมากๆ การที่จะฟอกโคนผมให้มันได้สว่างเท่ากับช่วงกลางผมจนถึงปลายเนี่ย คือมันต้องฟอกไม่ต่ำกว่า2รอบนะคะ มันเสี่ยงมากๆที่จะทำให้ตรงช่วงข้อต่อระหว่างโคนกับปลายเนี่ยมันโดนเคมีซ้ำซ้อนแล้วจะทำให้ผมเราเนี่ยขาดได้ มันเสี่ยงอะเชอรี่ก็เลยกลับมาชั่งใจอีกรอบนึงว่าเราจะฟอกดีไหมวะ แต่คือถ้าไม่ฟอกเนี่ยเราก็จะอยู่กับผมเดิมๆแบบนั้นอะโคนยาวๆแบบนั้นอะมันก็แบบ เราก็แบบหาตัวบำรุงอะไรเงี้ย แล้วเราก็เห็นตัวหนึ่งเห็นบ่อยมากๆ เข้าเฟซก็เจอ เข้าทวิตก็เจอ เป็นของ Dr.PONG นะคะ ก็คือมันจะเป็นแบบเป็นเซตอะเขาเรียกว่า Dr.PONG Hair Core นะคะ 3 อันแบบนี้ ตัวนี้แหละนะคะที่ช่วยชุบชีวิตผมให้กลับคืนมา เราเห็นรีวิวของเขาแบบเยอะมากๆ ตอนนี้ก็คือได้ลองกับตัวเองแล้วนะคะ แล้วคือมัน work มากจริงๆทุกคน 3 ตัวเนี้ยเขาเน้นในเรื่องของการเชื่อมแกนผมโดยเฉพาะเลยนะคะ คือเหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่ผมเสียผมทำเคมีฟอกผมอะไรเงี้ย คนที่ผมเสียมากๆแบบมากจริงๆ ผมขาดง่ายอะไรเงี้ย คือมันเกิดจากการที่ไดซัลไฟด์ถูกทำลายนะคะ เป็นไง สับมาแหละ ตัวไดซัลไฟด์ที่มันอยู่ในเคราตินในเส้นผมของเราเนี่ยนะคะ มันถูกทำลายจากการที่เราแบบทำสีผมทำเคมี ดัดผม ยืดผม โดนความร้อนอะไรเงี้ย ก็คือมันจะเข้าไปทำลายตัวไดซัลไฟด์นี่นะคะทำให้ผมของเราอ่ะแห้งเสียขาดง่าย ซึ่งตัวบำรุงพวกนี้อย่างที่บอกว่าเขาสามารถช่วยเชื่อมแกนผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเข้าไปช่วยเชื่อมพันธะไดซัลไฟด์ในผมของเรานะคะ คือมันไม่ใช่การแค่แบบเคลือบให้มันนุ่มเฉยๆอะไรเงี้ย แต่คือมันเข้าไปบำรุงแบบล้ำลึกทำให้ผมของเราเนี่ยกลับมาในสภาพเดิมทำให้ผมไม่เสีย พวกผมยืด ผมช็อต ผมวุ้นอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยก็คือช่วยได้นะคะ ให้นึกภาพง่ายๆว่าตอนที่ผมของเราเสีย ผมของเราข้างในเนี่ยมันแบบกลวง ตัวเนี้ยก็จะเข้าไปช่วยเชื่อมนะคะ ให้ผมของเรามันไม่กลวงนั่นเอง จะทำให้ผมของเราเนี่ยมันแข็งแรง ไม่ขาดง่าย ไม่กรอบ ไม่หักเนาะ นอกจากว่าเขาจะช่วยกู้ชีพผมของเราให้มันกลับมาเหมือนเดิมแล้วเนี่ย คือเขายังสามารถสร้างเกราะป้องกันทำให้ผมของเรามันนุ่มขึ้นนะคะ เราจะสังเกตได้จากการหวีผมมันจะหวีได้ง่ายขึ้น หวีได้ลื่น ปกป้องผมจากการโดนความร้อนพวกนี้ได้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งเหมาะกับเชอรี่มาก เพราะว่าเชอรี่อ่ะเดิมเนี่ยเป็นคนที่ผมอยากโศกนะคะ บางทีมันไม่เป็นทรงก็จะต้องแบบหนีบม้วนอะไรเงี้ย และที่สำคัญคือมันทำเองได้ง่ายที่บ้านนะคะ แต่ว่าเหมือนไปแบบทำทรีทเมนต์ที่ร้านอะไรอย่างงี้เลย ก็ตามคอนเซปต์ของช่องเรานะคะ ทำเอง <laughs> ทุกอย่างนะคะ ย้อมเองอะไรเอง ฟอกเองนะ คือมันใช้ง่ายจริงๆทุกคน ไม่ได้มีอะไรแบบซับซ้อนเลยจริงๆ เนี่ยเขามี number มาให้อยู่แล้ว แม้ว่าจะไม่ได้เรียงแบบ 1 2 3 แต่ว่าก็เข้าใจได้นะคะ 1 3 7 เริ่มใช้ที่ตัว essence ตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ เนื้อเขาจะเป็นน้ำๆแบบน้ำๆเลยเป็น essence เราจะใช้เป็นตัวแรกเลยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดเกล็ดผม เตรียมผมให้พร้อมสำหรับการบำรุงนั่นเองนะ สามารถลงได้เลยตอนที่ผมของเราเนี่ยมันยังแห้งอยู่นะ ปั๊มๆลงไปที่เส้นผมของเรานะคะ แบ่งเส้นผมของเราเนี่ยให้เป็นช่อเล็กๆ เพื่อที่มันจะได้ทั่วถึงแล้วก็ซึมซับได้ง่ายเนาะ ลงตรงช่วงกลางถึงปลายอะไรเงี้ยได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทิ้งเขาไว้ 10 นาที ก็มาลงตัวนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น Hair Core Treatment นะคะ เบอร์ 003 นั่นเองนะ ตัวนี้ก็จะเป็น Treatment เชื่อมแกนผม เขาก็จะเข้าไปซ่อมแซมพันธะไดซัลไฟด์ที่เชอรี่เคยพูดถึงไปก่อนหน้านี้เนาะ ลงตั้งแต่โคนจะหลดปลายผมได้เลยนะคะ ลงให้ ทั่วๆ แล้วก็อาจจะใช้มือสาง แต่ทางที่ดีเนี่ยก็คือใช้หวีนะคะ ในการช่วยกระจายเนื้อเขาให้มันทั่วเส้นผมเนาะ จากนั้นเนี่ยก็ทิ้งเขาเอาไว้ประมาณ 10-30 นาที แต่จริงๆตัวนี้เนี่ยคือยิ่งทิ้งไว้นานยิ่งดีนะคะ คือตอนที่เชอรี่ลองใช้ครั้งแรกอะคือเราก็อยากทำตามเขาเป๊ะๆเนาะ ก็คือ 10-30 นาทีใช่ปะเชอรี่ก็ทิ้งเอาไว้ 30 นาที ซึ่งแบบแค่ 30 นาทีก็ work มากๆแล้ว แต่จริงๆอะเราสามารถทิ้งเวลาได้นานกว่านั้น รอบหลังๆมาเนี่ยเชอรี่ก็เลยทิ้งเอาไว้ไม่ต่ำกว่าแบบ 2-3 ชั่วโมง คือถ้าว่างเนี่ยก็แนะนำว่าให้ทิ้งเอาไว้นานๆ ปล่อยแบบยาวๆได้เลยนะคะ โอเค หลังจากที่เราใช้เบอร์ 003 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปสระผมเนาะ สระด้วยแชมพูที่เรามีนี่แหละตามปกติได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใช้ตัว 007 ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น conditioner ก็คือเป็นครีมนวดนั่นแหละนะ ความครีมนวดเราจะเคยได้ยินว่าเขาจะแนะนำให้ลงตั้งแต่ช่วงกลางผมจนถึงปลาย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเชอรี่คิดว่าลงจากโคนถึงปลายได้เลยนะ ตัวเนื้อเชอรี่ไม่รู้สึกว่าเนื้อเขามันมีความแบบเป็นเคลือบๆอะเชอรี่ลงตั้งแต่โคนจะหลดปลายเลยนะคะ เพราะว่าคนที่ทำสีผมเนี่ยคือก็ทำตั้งแต่โคนอะทุกคนนึกออกไหมคือผมเรามันไม่ได้เสียแค่กลางถึงปลาย ผมเรามันเสียไปตั้งแต่โคนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราสามารถลง conditioner ตั้งแต่ตรงโคนจนถึงปลายได้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบดีอะบำรุงตั้งแต่โคนจะหลดปลายนะคะ คือต้องบอกว่าตอนแรกเริ่มอะเชอรี่ไม่ได้รู้สึกถึงความนุ่มหรืออะไรขนาดนั้น แต่ที่รู้สึกได้ชัดๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของผมมันแบบแข็งแรงขึ้น ตรงช่วงปลายผมที่มันแตกปลายหรือกรอบๆอะไรเงี้ยคือมันดีขึ้น ใครที่แบบผมเสียทำสีผมแบบเชอรี่อะไรเงี้ยจะเริ่มรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย เห็นความแตกต่างจริงๆนะคะอ่ะเชอรี่จะขึ้นรูป before ก่อนใช้แล้วก็ after หลังใช้1ครั้งนะ1ครั้งเท่านั้นนะคะ ให้ทุกคนดูเห็นความแตกต่างนะ ผมแข็งแรงขึ้นจริงๆ ใครที่แบบผมแห้งเสียอะไรเงี้ยลองมาใช้ครั้งแรกเชอรี่เชื่อว่าจะชอบเลยอะแต่ถ้าใครที่เดิมผมไม่ได้เสียมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างมากนะคะ ก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่มี plan ที่จะทำสีผมอะไรเงี้ยเชอรี่ก็แนะนำว่าใช้เซตเนี้ยก่อนที่จะฟอกผมหรือย้อมผมไปก่อน 1 อาทิตย์ วันเว้น 2 วัน วันเว้น 2 วันครบ 1 อาทิตย์ แล้วก็เริ่มทำเคมีเริ่มทำสีผมนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าให้บำรุงต่อไปอีกสัก 1-2 อาทิตย์นะคะทุกคนผมของเราเนี่ยมันจะได้กลับคืนมาสภาพเดิมนะคะ ผมไม่เสียเนาะก็อย่างที่เห็นว่าสภาพผมเนี่ยคือดีมากๆคือเชอรี่อะฟอกมาแบบ โหดมากจริงๆอะทุกคน แต่ว่าเห็นปะ สภาพผมยังดีอยู่เลยนะคะนี่ดีจริงทุกคนมัน work มากสำหรับใครที่สนใจตัว Dr. Pong Hair Core นะคะ เดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ให้ใน description box นะคะ ก็สามารถเข้าไปจิ้มลิงก์นั้นได้เลยนะ เดี๋ยวปักไว้ให้ในคอมเมนต์ด้วยเผื่อไม่เห็นกันเนาะโอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เชอรี่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เชอรี่ด้วย วันนี้ไปแล้ว
Liquor courage, liquor try. You know what I've been through. It feels like there's no use, but I won't be happy.